สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องของเราจะพาทุกคนไปพบกับยานพาหนะทางบกและทางทหารที่ทรงพลังที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Patriot ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธและเทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากทั้งในแง่ของความล้ำสมัย ความแข็งแกร่งและราคาที่หลายคนอยากรู้ว่ามันอยู่ในระดับไหน Patriot หรือที่หลายคนรู้จักกันว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อเสียงมากที่สุดระบบหนึ่งของโลก จุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนา Patriot เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายสงครามเย็น เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากขีปนาวุธและการโจมตีทางอากาศ ระบบนี้ถูกออกแบบโดยประเทศสหรัฐอเมริกาและได้ถูกพัฒนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้ทันสมัยและตอบโจทย์การรบในยุคใหม่ที่ซับซ้อนมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ Patriot โดดเด่นคือความสามารถในการตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธและเครื่องบินข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเรดาร์ที่สามารถครอบคลุมพื้นที่กว้าง ระบบนี้สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน และยังสามารถคำนวณเส้นทางการบินของขีปนาวุธเพื่อยิงสกัดก่อนที่จะถึงเป้าหมาย การทำงานของระบบ Patriot นั้นถือเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามาก เพราะอาศัยคอมพิวเตอร์ความเร็วสูงในการประมวลผล ทำให้กองทัพที่มี Patriot สามารถสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ได้ ในด้านนะคะองค์การป้องกัน Patriot ถือว่าเป็นกำแพงเหล็กที่หลายประเทศอยากมีไว้ครอบครอง โดยเฉพาะประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ พิสัยกลางหรือแม้แต่เครื่องบินรบที่บินด้วยความเร็วสูง ระบบนี้ก็สามารถรับมือได้ทั้งหมด จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไม Patriot ถึงได้รับความนิยมไปทั่วโลก และถูกนำไปใช้งานในหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซาอุดีอาระเบีย และอีกหลายประเทศที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นคงทางทหาร Patriot ไม่ได้มีเพียงแค่เรดาร์และขีปนาวุธสกัดกั้นเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับศูนย์ควบคุมการยิงที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เจ้าหน้าที่สามารถติดตามสถานการณ์แบบเรียลไทม์ วิเคราะห์เส้นทางของภัยคุกคามและเลือกใช้ขีปนาวุธยิงสกัดได้อย่างแม่นยำ ทุกอย่างทำงานภายใต้ระบบที่ซับซ้อนแต่มีความน่าเชื่อถือสูง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญขององค์การรบสมัยใหม่ ถ้าพูดถึงสมรรถนะของขีปนาวุธ Patriot รุ่นล่าสุดสามารถยิงสกัดเป้าหมายที่อยู่ไกลกว่า 70 กิโลเมตร และสามารถรับมือกับขีปนาวุธที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้ ทำให้ประเทศที่มีระบบนี้สามารถสร้างเกราะป้องกันชั้นยอดจากการโจมตีรูปแบบต่างๆ ได้อย่างมั่นใจไม่เพียงแต่ป้องกันเมืองสำคัญหรือฐานทัพ แต่ยังสามารถปกป้องโครงสร้างพื้นฐาน เช่นสนามบินโรงไฟฟ้าและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจได้อีกด้วย ในส่วนของราคา Patriot นับว่าอยู่ในระดับสูงมากเมื่อเทียบกับระบบอาวุธทั่วไป โดยหนึ่งระบบประกอบไปด้วยเรดาร์ ศูนย์ควบคุมการยิงแท่นยิงขีปนาวุธ และขีปนาวุธหลายลูกราคาของระบบ Patriot 1ชุดมีมูลค่าสูงกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยมากกว่า 36,000 ล้านบาท และถ้ารวมถึงค่าบำรุงรักษาและการจัดซื้อขีปนาวุธเพิ่มเติม ก็อาจสูงขึ้นไปอีกหลายพันล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ที่มีเพียงประเทศที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจและการทหารเท่านั้นที่สามารถจัดหาได้ ถึงแม้ว่าราคาจะสูงแต่สิ่งที่ Patriot มอบให้ก็คือความปลอดภัยและความมั่นใจในการป้องกันประเทศ ซึ่งสำหรับหลายประเทศแล้วความมั่นคงของชาติคือสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าเป็นตัวเงินได้ เพราะการมี Patriot เท่ากับการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหนึ่งในโลกการทหาร สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Patriot ไม่ได้หยุดพัฒนาไว้เพียงแค่รุ่นแรก แต่ยังมีการอัปเกรดเรื่อยมาจนถึงรุ่น PAC 3 ที่ถือว่ามีความทันสมัยที่สุดในตอนนี้ PAC 3 มาพร้อมกับขีปนาวุธที่เล็กลงแต่มีความเร็วสูงขึ้น สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกลได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้า และยังมีประสิทธิภาพในการสู้รบมากขึ้นหลายเท่า การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ Patriot ยังคงเป็นระบบที่หลายประเทศต้องการแม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแล้ว หากมองในเชิงเปรียบเทียบ Patriot ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดในโลก แม้ว่าจะมีคู่แข่งอย่าง S-400 ของรัสเซียหรือระบบ Arrow ของอิสราเอล แต่ Patriot ก็ยังคงได้รับความนิยมสูงสุดเนื่องจากความน่าเชื่อถือประสบการณ์การใช้งานจริงในสนามรบ และการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Patriot ทั้งในด้านความสามารถ ประสิทธิภาพและราคาที่ทำให้ระบบนี้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือป้องกันประเทศที่ทรงพลังที่สุดในโลก และไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี Patriot ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อยุทธศาสตร์การทหารของหลายประเทศ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.